สมุนไพรทุกชนิดมีทั้งคุณและโทษนะคะ ก่อนที่ท่านจะนำไปใช้ก็ศึกษาถึงคุณและโทษของเขาให้ชัดเจนก่อน ถ้าหากยังไม่มั่นใจนะคะ ก็ให้สอบถามจากแพทย์แผนไทย หรือว่าเภสัชกรแผนไทยก่อน เพื่อความชัดเจนนะคะ และก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาจะพามารู้จักกับดอกอัญชันนะคะ ซึ่งเป็นไม้เถานะคะ เป็นไม้ล้มลุกใบเดียวนะ เป็นไม้เถา ซึ่งในสมัยก่อนก็นิยมนำเอามาเป็นสีผสมอาหารกันนะคะ ส่วนประโยชน์ทางยานะคะ ในสมัยโบราณก็จะใช้ดอกอัญชันนี่บำรุงเส้นผมให้เป็นเงางามนะคะ และบางคนก็จะนำมาใช้เพิ่มความดกดำของคิ้วนะ หรือว่าบำรุงสายตา ในสมัยก่อนถ้าเด็กเกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็จะเด็ดเอาก้านดอกอัญชันนี้มาขีดที่คิ้วนะคะ ให้ยางของอัญชันนี้ไปติดอยู่ที่คิ้ว เพื่อจะมีคิ้วที่ดกดำสวยงามนะ อันนี้เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ ในดอกอัญชันนะคะ จากการวิจัยเนี่ยจะพบว่ามีสารแอนโทไซยานิน สารฟลาโวนอยด์ สารสเตียรอยด์ แล้วก็สารไตรเตอร์ปีนอยด์ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยในการ รักษาหรือว่าแก้ปัญหาด้านสุขภาพต่างๆหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นลดอาการปวดบวมอักเสบ ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ขับปัสสาวะ รักษาโรคเบาหวาน ต้านการแข็งตัวของเลือด หรือว่าเสริมสร้างความจำ ลดความเสื่อมของโรคหัวใจนะคะ ส่วนงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าดอกอัญชันช่วยป้องกันการเสื่อมถอยของความจำ แล้วก็รักษาโรคทางระบบประสาทและสมองนั้น เป็นเพียงงานวิจัยแล้วก็ใช้ทดลองกับสัตว์นะคะ ยังไม่ได้ใช้กับคนนะ ตรงนี้ต้องรับทราบกันไว้เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ใช้กับคน ยังใช้กับสัตว์ทดลองอยู่นะ ดอกอัญชันเนี่ยเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีอันตรายอยู่บ้างนะคะ ฉะนั้นเราควรจะระมัดระวังในการใช้ดอกอัญชันนะ อย่างคนที่กำลังกินยาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่เนี่ย ก็ไม่ควรจะกินดอกอัญชันนะ เพราะว่าดอกอัญชันจะมีฤทธิ์ละลายลิ่มเลือดนะ ถ้ากินเข้าไปก็อาจจะทำให้ยานั้นมีฤทธิ์รุนแรงขึ้น และอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะสำหรับผู้ที่ แพ้เกสรดอกไม้ชนิดต่างๆ ก็ให้ระมัดระวังในการใช้ดอกอัญชันนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของอัญชันด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ในการชงดื่มนะคะ ก็ควรจะใช้ในปริมาณน้อยนะ เราไม่ควรจะทำน้ำอัญชันที่เข้มข้นเกินไปนะ เพราะว่าจะมีผลต่อไตได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นสรรพคุณและก็ข้อควรระมัดระวังในการใช้ดอกอัญชันนะคะ ในการใช้สมุนไพรแต่ละครั้งเราต้องคำนึงถึงผลข้างเคียงด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ